บทท <boundaries. S 3> <si suppression> ี่6เอวามีสตังเอกัางสมยยังภควตาภารานาสียังวิหารติอิสีปเตนีมะคัทไยมะคัทไยระตระโขภควาปจาวะเคเยพิกขูอมันเตสิเทวามีพิกเวอันตาปะพะชิเตนะนะเสวิภัตตาโยจายังกาเมสุกามักสุขาลิกาโนโยโคหิโนคัมโม โกคุณชะนิโกอานาริโยอาถะอนัตถ h สัตติโตโยจายังอัตตะิกะมะมะฐานุโยคนทุกขูอาณาริโยอนัตตะ a อนัตถ h สัตหิโตเอเตเตภิกขเวอุทุอันเตอนาปะคัมมะมัชฌิมาปฏิปทาอัตถาคะเตนะ อภินสัมพุทธาจกขูกรณียานกรณีอุปสมัยยะอภิญญายะสัมโพธายะนิพายะยะสังวตสติกรรมตาจะสาวิกกรรมตาจะสาภิกขเวภะัชิมาปฏิปทาตตะตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจกขูกรณียานกรณีอุปสมัยะอภิญญายะสัมโพธายะนิพานยะสังวตสติ ยะมะเมวะอริโยอัตถาคิโกมวโคเศษยะเสยยะทีทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกปูสัมมาวจจาสัมมากัมมโตสัมมาอชิวสัมมาวจโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโขสาพิกเวมัชิมาปฏิปทาอัตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกเนยานะครณีอุปสมายะอภิญายะสัมพุทธายะนิพพานยะสังวัตติ อีทังโคปานาภิกขเวทุกขังอริยสัจชัปิชาติปิทุกขาชราปีทุกขามรนาปีทุกครังโสกะปะดิเทวทุกขามูธนุษาปัญญาสัปปิทุกขาอปิเยหิสัมปโยโคทุกโคปิเยหิวิปโยโคทุกโคยมปดชังนละปติตัมปิทุกคังสังเคตนะ ปุจประธานักขันธาทุกขา <c oughs> อีทอั้งโคปนาภิกเวทุขาสมุทยโยอิริยาสัจจายังยายะตัณหาโปโนโปนกพระวิการนันทิราคาหาะหาสหคตาตันตระตันตราพินันทินีเสยยะทีทางกามาตัญหาภควาตัญหาวิภาวะตัญหาอีทังโคปนาภิกเวทุกขานิโร

ตันติเมพิกเวปุลเพอานันุสุเตสุธเมสุจากุอุทาปฏิยานังอุทาปฏิปัญญาอุทาปฏิวิชาอุทาปฏิอโลโกอุทาปฏิตังโคปนิทางทุกขังอนิยสศาจังปริยาตันติเมพิกเวปุลเพอานันุสุเตสุธเมสุจากุอุทาปฏิยานังอุทาปฏิปัญญาอุทาปฏิวิชาอุทาปฏิอโลโกอุทาปฏิ อีทางทุกขสมุทโยอริยสัจจติเมพิกเวปุลเพอนานุสุเตสุทเมสุจักุอุทัปทิยานังอุทัปทิปัญญาอุทัปทิวิชาอุทัปทิอโลโกอุทัปทิอังโขปนิทางทุกขสมุทโยอาริยสัจจปตประหาตันทันติเมพิกเวปุลเพอนานุสุเตสุทเมสุจักุอุทัปทิยานังอุทัปทิปัญญาอุทัปทิวิชาอุทัปทิอโลโกอุทัปปทิ ตังโขป็นทีางทุกขสมุทโยอริยสัจจังปะหินันติเมพิกเวปุลเพอานุสุเตสุธรรมเมสุจักขุอุทัปฏิยานังอุทัปฏิปัญญาอุทัปทิวิชาอุทัปฏิอะโลโกอุทัปฏิอีทางทุกขานิโรอีทางทุกขานิโรธอริยสัจจันติเมพิกเวปุญเพอานุสุเตสุธรรมเมสุจักขุอุทัปฏิยานังอุทัปฏิปัญญาอุทัปทิวิชา อุทปปิอโลโกอุทปปิตังโขปฏิทังทุกขานิโรธอริยสัจจันติสันติกาตัมพันติเมพิกเวปุลเพอาอนุสุเตสุธเมสุตะคุอุทปปิญาณังอุทปปิปัญญาอุทัปปิวิชาอุทปปิอโลโกอุทัปปิตังโขปฏิทังทุกขานิโรธอริยสัจจันติสันติกันกาตันติเมพิกเวปุลเพอาอนุสุเตสุธเมสุตะคุ อุทปฏิยานังอุทปฏิปัญญาอุทัปฏิวิชาอุทัปฏิอรโกอุทัปฏิอิทาังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติมีภิกขเวปุลเิอนัลุสุตสุธัเมสุจะกืออุทัปฏิยานังอุทัปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิอรโกอุทปฏิตังโขปในทางทุกขานิโรธคขามินีปฏิปทาอริยสัจจมภาเวตัปปัพันติมีภิกขเวปุลเิ อนุสุเตสุธเมีสุจักขุอุทัปธิยาังอุทัปฏิปัญญาอุทัปฏิวิชาอุทัปธิอโลโกอุทัปธิตังโขปปในทางทุกขะนิโรธามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิสันติเมพิกเวปุนเพอานุสุตสุธเมีสุจักขุอุทัปฏิญาังอุทัปฏิปัญญาอุทัปฏิวิชาอุทัปธิอโลโกอุทัปฏิ ยาวคีนัจาวีพิกเวปอเมสุจาตูสุอริยะจัจจเจสุเวนเอวันติปริวัิถังทวาวทัการังยถาภูตังยานาทัศนังนาสูวิสุทังอโหสิเนวตาวาหังพิกเวสุสัตเทวะเกโลเกสมารลเกสพะมะเกสัสัตสมณะณรหมมนิยาปชะยาสัตเทวานุสัยยะอนุ สรังสัมโพสัมสมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธประจัยสิงต,ตโตจะโขมีจะพิกีอิเมสุจะตุสุอริยสัจเจสุเอวันตะเอวันติปาริวัตถังทวาสากากทวาทสาการยถาภูตังยานาพัาานาสนังสุวิสุทธังอโหสิ อาธ,ธาอายาภิกเวสสเทวเกโลเกสมาลเกสัพหมเกสส,สมมามะนะพรหมนิยาปชายาัยยะสเทวนมนุษยายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทธาปัจจยาสิงอาณัตณยานัตจะปนานะมีทัศนงังอุทปธิอุตอกุปปาม วิมุตติอายะมันติมาชาตินัตถิธานิปุณภพโบติมาทะโบจาภควะอัตตมนาปัจจวิกิยาภิขูภควะโตภาสิตังภพะพิน,นันทุงอีมัสสิงจับปนะยีเวทย์ยากรณีนัสมิงยาญยญาม,มานีอายัสมันโต อายมะมโตโกนทันยัสวิระยังวิระจังวีตมะลังธรรมะจากุงอุทาปติยังกิจจิสมุทะยะธรรมังสพันตังนิโรธคมินีปวัตติเตรรจพระวตาธรรมะจากคกุมเบคุมมาเทวะทัศสมนุษสเวสูงเอตมัมภะขวตาภารานาสียังอิติปเตนะ มิคเทยะอนุนุตรางธรรมจัการประวัติตังตับปวิตติยังสมณีนะวาพรหมณีนะวาเทเวนะวามาเรนะวาพระมุนาวาเกตนาจิโลเกนาจิวาโลกาวิตติงกุมพานัง เทวนางสัต์ทางสุดตะวาจตุมหาราชิกาเทวาศัพทมนุษสาวสูงจาตุมหาราชิกานางเทวนางสัตว์ทางสุตะวาตาวะติงสาเทวาศัพทมนุษสาเวสูงตาวะติงสานางเทวนางสัตว์ทางสุดตะวายามารทวาศัพทมนุษสาวสูงยามานางเทวนางสัตว์ทางสุดตะวาตุสิตาเทวาศัพทมนุษสาเวสูงตุสิตาเทวนางสัตว์ทางสุดตะวา นิมารตีเทวาสัตวมนุษาเวสุงนิมาระระตีนางเทวานางสัตทังสุตบาติมาระนิปมิตวะสัวตีเทวาสัตธมนุษาเวสุงปารณิมิตวะสัวตีนางเทวานางสัตทังสุตบาพระกายกาเทวาสัตธมนุษาเวสุงเอตัมภควตตาพระรานาสียงอิสิปตเนิ มิคเทเยออนุตรังธรรมวจกังปวัตติตังอปาติวติยังสมณีนาวาพรหมณีนาวาเทเวนาวามาเรนาวาพรหมุนาวาเกตทัจิวโลกันมินติงอิติอิติหเตนะคเนนะเตนะมุหุเตนะยาวาพรหมโลกัสัตโตอภพุทธคจิอายาจัต ทสศสหิหัสีโลกธาตุกรรมสังกรรมปีสัมปะกรรมปีสัมปวิธิปประมาโนจะโอลาโลโอภาโสโลกเกปาตุระโหสีอติกรมีวะเทวานังเทวานุภาวังอัทโคภควาอุทานังอุทานสิยานญาสิวัตโตโหโกนทันโยยาณ ວິວັດຕະໂໂກນທັນໂຕອິຕຫິທັງອາຈາຕອກນທັັດສະາຍັດກນທັຕວນມັງູສ